หนองคายเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่ยุคอาณาจักรล้านช้าง โดยสังเกตได้จากโบราณสถานและศาสนสถานที่ส่งต่อประวัติศาสตร์เหล่านั้นมาให้คนรุ่นหลังได้ชม หนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดหนองคาย คือ ชุมชนคุณธรรมวัดเทพพลประดิษฐาราม ชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ตั้งอยู่ที่บ้านเวียงคุก ตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย บ้านเวียงคุก เป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน เคยเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณ ตั้งแต่ยุคสมัยทวาราวดี โดยนักโบราณคดีพบหลักฐานเป็นเสมาหินจำนวนมาก บริเวณวัดเทพพลประดิษฐาราม พบว่าในปัจจุบันได้นำกลีบขนุนสลักเทวรูปนำมาเป็นใบเสมาล้อมรอบพระอุโบสถ โบราณสถานที่สำคัญภายในวัดแห่งนี้ คือพระธาตุปรางกู่ หรือพระธาตุคู่ เป็นศิลปะลาวล้านช้าง ผสานศิลปะล้านนา และศิลปะอยุธยา พระธาตุคู่องค์ที่หนึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของบริเวณวัด ส่วนองค์ที่สองตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ โดยชาวบ้านเรียกชื่อพระธาตุทั้งสององค์นี้ว่า พระธาตุนกยุงทอง ลักษณะศิลปกรรมเป็นศิลปะล้านช้างที่ได้รับอิทธิพลมาจากล้านนา ราวพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 24 ชาวตำบลเวียงคุก มีวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญ โดยเฉพาะประเพณีบุญบั้งไฟ โดยจัดขึ้นในเดือน 7 ของทุกปี มีการจัดขบวนแห่บั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ โดยแต่ละชุมชนจะประดับตกแต่งขบวนอย่างสวยงาม มีการแสดงฟ้อนรำหน้าขบวน เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรมของชาวเวียงคุก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย ร่วมกับชุมชนคุณธรรมวัดเทพพลประดิษฐาราม จัดกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรมวัดเทพพลประดิษฐาราม โดยได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นของเมืองเวียงคุก ให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบลเวียงคุก เพื่อจะได้เรียนรู้วิถีชีวิต ตระหนักถึงคุณค่าของประวัติศาสตร์ เกิดความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟู สืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ให้ดำรงอยู่ รักษาศิลปวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว พัฒนาชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งต่อไป